แฟนแฟนยังบอย
ติดปุ่มเปิดแล้วพี่
ไปไปคิวคิว คิวคิวคิว let's go let's go
อ่าติดบอลไม่ได้
let's go let's go let's go ไปไปไป
อย่างนี้
You are gay
ไม่ได้บอกเลยมันโดนปุ่มเปิด
ได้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 
ไปไปไปเร็วไปเร็ว
ไอ้เจ โต้ไอ้สัส
let's go let's go
ได้เก็บละ
เริ่มเห็น
ไม่หรอก เอาเอาละเอา
พี่จะลอง
ได้นะบอกกูเหรอ
ดู ความวิดีโอ
ไม่รหัสรหัสรหัส
เอารหัสบล็อกที่สองสี่มาให้กูดิเดี๋ยวกูใช้ได้แบบมาแน่
อยู่อยู่กับท่านผู้นั้น
ท่านผู้เปรี้ยว
อ่ะนายบอกได้คืนแล้ว
ไม่ได้คือหมายถึงที่รหัส รหัสรหัสรหัสตำนานนะ
โอ้โอ้เย็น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 
ใช่ไหมปูน ใช่ไหมปูน
เปรี้ยวพูดมากกว่า
อุ่นเนี่ยใส่ที่ผม
เปรี้ยวพูดมาก
ปอน
พี่ปอนพี่เปรี้ยวพูดมากเนาะ
เออ
เปรี้ยวพูดมาก เหมือนไม่เคยพูดอ่ะพี่เปรี้ยวอยู่บ้านแม่ไม่พูดเหรอ สมปอนไม่ให้พูดเหรอ เปรี้ยว
ใช้ไม่ได้หรอ
อะไรพี่ใช้มือถือเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหมุนเวลาเอาขึ้นมามันหมุนตลอดเวลาเลยมึง
ยังไม่ต้องพี่ผมใช้มืออ่ะมือใช้มือง่ายกว่า เออนี่แหละ
อะไรช่วย
ยาว
ไป
ไม่ยาวอยู่
ยาวว่าใช้เราใช้มือใช้มือ
เออ
แป้งอ้อย
แค่ถืออย่างนี้เฉย
ไม่ไม่ต้อง
ทำไมนี้มัน
มุมสูง
สูงกล้องมันสูงก็ใช้ก็ไอ้นี่ใช้กล้องพี่นั่นแหละ
นี่หม้อหม้อน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปจบ
เอ้ยได้ว่ะได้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 เราต้องได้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 
น้ำมันยังไง
น้ำมันที่ไว้ทอดทอดกิน
ได้เลยว่ะ
ไปไปได้ไปเที่ยวจะทำละ โอ้โหเหี้ย เฮ้ย
นี่มุมสูง
อีดอกไปแล้ว
ทำไมต้องมุมสูงที่เรามีนี่นั่นเอง
ให้มันถึงตอนทำแบบทั่วๆถึงเลย ประมาณนี้
เอาไปลงทุนสิถ่ายนี้ลงทุนได้นะ
มามามา let's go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  ไปแล้วเนี่ย
ต่อลองกล้องเฉย ดู ได้ไหม
เอาละเอาไปเล่นวิดีโอ
ไอปอนมุมสูงได้ไหม
ได้
เออเห็นได้ เอ้ยไอ้ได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 ้
แลกธุระนะ
แต่พี่ต้องลบ เพราะว่าไม่นั้นมันจะสับสนว่าคลิปอะไร
แต่มาเต็มอ่ะ
ได้อะไร
รหัสรหัสสกิบิดี้ Toilet
ทอยเล็ตพาวเวอร์
ถ้าเวลาที่
ไอ้การมันเอาไปแลก
ใต้ด้านล่าง
ปอนเนี่ยเขาถ้าเวลาที่ปอนเขาเริ่มทำอาหารแล้วอ่ะ
ต้องทดสอบไอ้โอเค
เราจับให้มันสูงอย่างเงี้ยจะได้ถึงเพราะว่ากล้องมันไม่สามารถเห็นถึงได้
เราก็อย่างนี้อย่างนี้แหละ
บอลปาต้า
ไม่ใช่
นะว่าเดี๋ยวพี่ปอเขาอยู่เนี่ย
เออ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากชวนไอ้กันไปไปไปนี่มั้ง
ขยับมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็ มีประมาณนี้ก็ได้
ใช่ไหมปอน
เฮ้ยไม่ได้ดิมันบังบังมุมกล้องมุมนี้
มันนี่เราก็ปรับได้เราเปลี่ยนเราก็ตัดฉากที่เดิมมา
เออเป็นไปได้ก็อยากไปไอ้ ไอ้ไอ้ว่ายน้ำ
ใช่แต่พี่ไม่ได้ ตัดแบบตลอด นี่ ยืนยืนตรงนี้แหละ
มันบางแต่ยังไงเราก็ต้องบางแล้วพี่ยังไงเราก็ต้องตัดแล้วพี่เพราะยังไงถ้าอย่างเงี้ยเราก็ยังไงมันก็เห็นอยู่แล้วพี่ถ้าอย่างนั้น